สวัสดีครับต่อกันข้อที่ 11 ครับโจทย์บอกว่าข้อใดผิดครับแบบจำลองอะตอมของทอมสันและแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดต่างกันในส่วนของการกระจายตัวของอนุภาคต่างๆในอะตอมประโยคนี้จริงครับเพราะอะไรคือถ้านักเรียนจำทอมสันได้นะครับทอมสันนี่คือ plum pudding model นะครับโปรตอนเนี่ยเป็นเนื้อแล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยเป็นเม็ดกระจายอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับในสมัยของทอมสันเนี่ยเจอโปรตอนแล้วเจออิเล็กตรอนแล้วแต่สมัยรัตเทอร์ฟอร์ดนี่คือ โปรตอนเนี่ยอัดกันอยู่ตรงกลางเป็นก้อนที่มีขนาดเล็กเรียกว่านิวเคลียสแล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยครับโคจรอยู่รอบๆเป็นบริเวณกว้างแต่สมัยนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันโคจรยังไงแต่รู้ว่าอิเล็กตรอนโคจรอยู่รอบๆเป็นบริเวณกว้างเห็นไหมครับในสมัยรัตเทอร์ฟอร์ดยังไม่เจอนิวตรอนนะครับอย่าเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นมันต่างกันที่การกระจายตัวจริงๆตอบไม่ได้เพราะโจทย์ถามข้อที่ผิดงั้นไปดูข้อที่2ครับจากการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดพบว่าอนุภาคแอลฟาส่วนใหญ่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเนื่องจากอิเล็กตรอนกระจายอยู่อย่างสม่ำเสมอในอะตอมนั้นมีมวลน้อยจึงไม่มีผลต่อการชนของอนุภาคแอลฟาประโยคนี้จริงครับตอนที่เออร์เนสต์รัตเทอร์ฟอร์ดยิงรังสีแอลฟาใส่แผ่นทองคำนะครับสมมติไอ้ส้มๆนี่คือแผ่นทองคำแล้วกันนะยิงรังสีแอลฟาใส่แผ่นทองคำรังสีแอลฟาส่วนมากพุ่งตรงครับแล้วก็ส่วนน้อยจริงๆนะครับมันเลี้ยวเบนแล้วก็มีน้อยมากๆเลยแค่เศษ1ส่วน10ยกกำลัง8ครั้งนะครับแค่เศษ1ส่วน10ยกกำลัง8ครั้งที่สะท้อนกลับมันเป็นการยืนยันว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของอะตอมเป็นพื้นที่ว่างเกือบทั้งหมดจริงแล้วก็การที่รังสีอัลฟาไปชนอิเล็กตรอนนั้น มันไม่ได้ทำให้รังสีอัลฟามีมุมการเลี้ยวเบนที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ารังสีแอลฟาเนี่ยนะครับมันหนักกว่าโปรตอนด้วยซ้ำแล้วก็โปรตอนเนี่ยไปหนักกว่าอิเล็กตรอนแบบมากๆการที่รังสีอัลฟาไปชนอิเล็กตรอนเลยทำให้มุมการเลี้ยวเบนของแอลฟาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเขาพูดถูกต้องแล้วก็ตอบไม่ได้เพราะว่าเขาถามข้อผิดงั้นมาดูคอควายครับเส้นสเปกตรัมของไฮโดรเจนที่นำมาซึ่งแบบจำลองอะตอมของโบเกิดจากการเปลี่ยนระดับพลังงานของอิเล็กตรอนโดยเส้นสเปกตรัมมีค่าพลังงานเท่านี้กิโลจูล จะแสดงเส้นสเปกตรัมสีน้ำเงินในช่วงที่ตามองเห็นได้เส้นสเปกตรัมสีน้ำเงินก็คือเส้นนี้นะครับ486 นาโนเมตรนะครับมีพลังงานเท่านี้กิโลจูลจริงไหมอันนี้ถ้าอยากจะรู้ต้องคำนวณครับแต่ว่าพี่เต้เป็นคนคิดเลขช้าพี่เต้ขออนุญาตอ่านงองูก่อนได้ไหมเพราะถ้างองูมันถูกแปลว่าคอควายผิดพี่เต้ก็ตอบได้เลยในห้องสอบเข้าใจนะครับเพราะดูแล้วว่างองูมันไม่ได้คำนวณนะครับงองูแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้บอกแต่เพียงโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนในบริเวณต่างๆที่เป็นออร์บิทัลจริงครับประโยคนี้จริงเป๊ะเหมือนลอกทฤษฎีมาทั้งบรรทัดเลยเพราะฉะนั้นไก่ไข่งูถูกหมดโดยส่วนตัวพี่เต้อยู่ในห้องสอบถ้าพี่เต้คิดเลขไม่ทันพี่เต้ก็จะตอบข้อคอควายไปเลยแต่ถ้าใครพอมีเวลาลองคิดเลขดูก็ไม่ได้เสียหายลองดูพร้อมพี่เต้นะครับพี่เต้จะลองเปลี่ยนพลังงานตรงนี้ให้มันกลายไปเป็น ความยาวคลื่นดูก็ใช้สูตรแลมดาหรือจะเปลี่ยนความยาวคลื่นเป็นพลังงานก็ได้นะลองเปลี่ยนความยาวคลื่นเป็นพลังงานไหมผมว่ามันแปลกดีนะครับลองดูนะ E เท่ากับ hc ส่วนด้วยแลมดา hc นักเรียนจำได้นะพี่เต้ให้เทคนิคไปแล้ว h กับ c คือ 1.987 คูณ 10 ยกกำลังลบ 25 นะครับส่วนด้วยแลมดาคือ 486 นาโนเมตรเปลี่ยนเป็นเมตรก็จะกลายเป็น 486 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 ลบ 9 ย้ายจุดไปหน้า 2 จุดก็จะกลายเป็น 4.86 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 แล้วคิดเลขพลอตนี้ธรรมดานะครับลองดูซิว่าโอ้ไม่ได้ถ้าเราคิดเลขพลอตนี้เราจะได้พลังงานออกมาเป็นจูลแต่โจทย์ถามเป็นกิโลจูลเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนเปลี่ยนพลังงานให้เป็นกิโลจูลไปเลยจะได้จบๆเปลี่ยนจูลเป็นกิโลจูลทำยังไงก็คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 3 ถูกไหมจูลเป็นกิโลจูลนะครับก็คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 3 จบเลยไปลองดูพี่เต้ขอใช้เครื่องคิดเลขนะครับเพราะในห้องสอบจริงผมคงจะไม่คิดข้อนี้ผมคงตอบคอควายไปเลยนะครับลองดูนะฮะ 1.987 คูณ 10 ยกกำลังลบ 25 นะครับแล้วก็คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 3 อีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยมาหาร 4.86 คูณนะครับ 10 ยกกำลังลบ 7 เดี๋ยวนะจูลเป็นกิโลจูลถูกแล้วแหละนะครับก็ออกมาได้ 4.08 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 4.08 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 หน่วยเป็นกิโลจูลเห็นไหมครับพลังงานอันนี้กับพลังงานอันนี้มันไม่ได้ตรงกันแสดงว่าพลังงานเท่านี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่สีน้ำเงินหรอกครับถ้าใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรลองคำนวณใหม่อีกทีก็ได้แต่ถ้าให้พี่เต้เดานะพี่เต้กล้าตอบเลยนะว่าพลังงานเส้นนี้คือสีครามชัวร์เลยนะครับแสงเส้นนี้คือสีครามชัวร์เลยนะครับเพราะนั้นจากข้อมูลตรงนี้โจทย์ไม่ได้ยากเย็นอะไรลองไปทำความเข้าใจดูนะครับเหมือนเดิมครับใครที่อยากจะสนับสนุนเคมีพี่เต้สามารถสั่งซื้อหนังสือตะลุยโจทย์สอวน.ตรงนี้ได้นะครับในหนังสือมีทั้งสรุปเนื้อหาแบบละเอียดหมดเลยนะครับมีสรุปเนื้อหาละเอียดแยกเป็นบทบทไว้ให้เลยแล้วก็มีข้อสอบสอวน.จริงครบทุกปีพ.ศ.แยกเป็นบทไว้ให้เรียงตามลำดับเนื้อหาจากง่ายไปยากพร้อมเฉลยไก่ไข่ควายงูและเฉลย QR code ละเอียดมี QR code สแกนดาวน์โหลด ตัวข้อสอบนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดตัวของเฉลยในรูปแบบไฟล์ PDF ได้ด้วยนะครับสะดวกแล้วก็ เหมาะมากในการที่จะฝึกทำโจทย์ด้วยตัวเองแล้วรับรองว่าไม่เสียเวลาดีกว่าไปนั่งอ่านหนังสือแล้วก็สรุปเองแน่ๆนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ